ไม่ตัวต้องหมื่นสองซ่อมอยู่
อะไร ใครมาชิมมา มาชิมเร็วอร่อยมาก อร่อยหมูยอเราหกสิบบาทแต่อร่อย อืมอร่อย
ด้วย
อร่อยจริง อร่อยหมูยอหกสิบบาทอร่อย
เราไม่มีตังค์กินข้าวเราก็มานั่งกินตรงนี้แหละ
หอยดองน้ำมันหมู
ใช่ เฮ้ยอร่อยจริงอะนะ
น้ำมันหมูยังมีอ่ะบ้าน
มันหมูก็มี
น้ำมันหมูก็มีอ่ะ
หมูยออร่อยค่ะ
กะปิมี ไข่เค็มมีปลาหมึกมี ไข่เค็มแบบดิบแบบต้มมีหมดพริกพริกขี้หนูแห้งมี
อ๋อ
ใบกระเทียมมีหอมมี
โอ้โห
กระเทียมมีหอมมีพริกมี
มาที่เดียว
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งมี
จบเลย
น้ำผึ้งมีนะ
ครับ
มีหมดนะบ้านเราอ่ะเห็ดหอมมีเห็ดหอมมีนี่ เยลลี่มี นี่ไงกุนเชียงมีลำไยมีหมูหวานหมูเค็ม
อืมลำไย
แคบหมู หนังปลา โอ้มีเยอะอันนี้สาสาหร่ายขายดีไหมสาหร่าย
สาหร่ายนี้
บอกได้ไหมขายได้วันละกี่พันห่อ สองพันห้าร้อยห่อสองวันหมด้
โอ
อะไรนี่ก็ขายดีมากอันเนี้ย อันเนี้ยไม่ต้องไปพูดแล้วขายดีจนแบบว่า ผลิตไม่ทันพี่เอก
อืมอันนี้ที่ตั้งทีเยอะๆด้วยเนาะ
ผลิตไม่ทันจริงๆอันเนี้ยอันเนี้ยขายดีมากร้านเนี้ยผลิตไม่ทัน
ขายเอาไปขายหรือเททิ้งครับ <laughs>
ดูดูอะไรทุกวัน
พี่ยาน้ำปลาร้าอร่อยจริงค่ะลองตำส้มตำแล้ว
ปลาร้าอร่อย เฮ้ยเมื่อวานนี้ตำมะม่วงโคตรอร่อย ที่นี่เนี่ย
จากพระรามสองมันจะตู้พายกว่านังพี่ยาไหมไม่มีนะไม่มี ต้องมาลงที่ โตโยต้าคลองหลวงนะคะไปต่อเข้ามา
นี่ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
พี่ยาบอกว่าเอามะม่วงเบามาตำด้วย